มาเลาะทงหน้าค่ะพี่น้องไปไปยามลีน้ำพอกอง มาฟังเสียงเขียดตะหน้าหน่อยม่วนเลยค่ะ โอ้ยม่วนหลาย พอกองแล้วว่าเฮ็ดสะพานให้เมียจับยางเมียขามสะพานบ่ได้ว่าซั่นเด้ ขามบ่ได้ก็อุ้มขามเอาตัวตา เมียไผเมียมันเนาะ
แค่เมียในอุ้มขามอยู่
<laughs> ไป
อุ้มขึ้นมาอยู่ดอก
<laughs> ไปตรงผุนก่อนเนาะค่ะ โอ้มือนี้น้ำแห้งค่ะพี่น้อง นี่ละตาข่ายเขียวที่เราเอามาเปลี่ยนค่ะ ตรงตัวนี้ละค่ะพี่น้อง หาอยู่หากิน วิถีชีวิตชาวบ้านเนาะค่ะเนาะบ้านนอกบ้านนาเฮา หากินตามประสาน้ำทงน้ำนาค่ะพี่น้อง มาเด้อมายามตรงตาข่ายเขียวน้ำพอกองค่ะ มื้อนี้น้ำแห้งเลยเนาะค่ะน้ำแห้งมื้อนี้ มาอีกด่างหนึ่งลงนี่บ่พ่อกอง
ลงนี่แล้วหมองลงลงมานี่เด้อเฒ่าเด้อ้
เอา โอ จ้า
ลงจับนี้
มื้อนี้น้ำแห้งค่ะพี่น้องน้ำแห้ง หาอยู่หากิน อีสานบ้านนาค่ะพี่น้อง
โอ้ยมือนี่ยังสิมือนี่ยังสิ
<laughs> มื้อนี้จังซี่บ่ <laughs> เออเขาท่ามื้อนี้ เบิ่งผู้ชำนาญการเพิ่นถนัดเลยเพิ่น ขั้นตอนของการเอาปลาเนาะพ่อกองเนาะขั้นตอน
ตอนของ
ขั้นตอนคัดแยกบัดนี้ <laughs> ตักมาอีกครั้งค่ะ มาปล่อยคัดแยกออกจากฝุ่นออกจากใบตองค่ะ ชำนาญเลยค่ะ คัดแยกค่ะ ปัดขี้ฝุ่นออกจากปลาให้ปลาลอยไปอยู่หม้องหนึ่งค่ะ
เพื่อ ครับ
ปล่อยให้ปลาลอยออกแยกออกจากฝุ่นเนาะพ่อกองเนาะจากฝุ่นจากขี้ดิน ไล่ปลาออกจากฝุ่นแล้วค่ะพี่น้องปลาไปทางฝุ่นเบิดแล้ว
นั่นคันต
สั้นๆปลาไปทอนกันแล้วค่ะทอนกันจะเอาแล้ว วิถีชีวิต ของผู้เฒ่าโบราณค่ะ มาแล้วบัดนี้ ประมาณ ปลาน้อยเนาะกระปุ้งพ่อกองปลามัดปลาซิวปลาอีบ จักสองโลละค่ะพี่น้อง ประมาณจักสองกิโลละค่ะ มาเด้อมากินหมกปลาน้อยน้ำแม่ไผ่ค่ะพี่น้อง วิถีชีวิต อีสานบ้านนาค่ะพี่น้อง ม่วนม่วนตามประสาผู้เฒ่าค่ะ น้ำท่วม